สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มาดูนะเพื่อนๆกินข้าว
ลูกก็ว่างไหนไหม ลูกก็ต้องพายมันแหละ
เพราะเป็นตาแซบแท้
มาเอามา
ทุกคนกินแกงเขียดแล้วบักนาวแล้ว
โอ้
แกงเขียดมะนาว
มาบ่ท่านเขียดตะโอดเขียดบักนาวใส่บักบวบ
แม่ใครเป็นเป้งเบย
บ่ได้ขาย
เรียกข้าวเลยอยู่เดินเห็นทาง
ข้าวเจ้า
คักเนี่ยเฮ้ย
นี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลาเข็งปลาหมอ
ภาษาบ้านเรา
อร่อยไหมบอสนาที
อร่อยไก่อร่อย
ได้เท่าไก่เลยนะ
มันกินบ้านเรานี่แหละธรรมชาติแซ่บๆนี่
ไปที่ไหนก็อยากเป็น
หน่อไม้ต้มนี่แล้วกินกระแซบอยู่ใส่กระแซบ
ลำบ่าย3 โมงแต่งตัวถึงสวยแท้
อ๋อแต่งท่าแล้วว่าย่าไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่นานแล้วจะใส่อ้างทั้งวันวันนี้นะ
ใส่ให้คุ้มเลยเนาะแม่ใหญ่
ใส่ให้คุ้มให้มันดำอยากจะซื้อใหม่แล้ว ชุดนี้ใส่หลายปีแล้วค่ะ
ดูทองทองทอง
อืม
นี่
ชุดในตำนานกันนี่ครับ
นั่นแหละ
กอก
ยังไม่หมดนะนาทีมันเยอะมาก
นี่เหรอ
สีดำสีเขียวสีอะไรเยอะแยะ
ยังไม่ได้ใส่เลยเนาะ
แล้วใส่แต่สีขาวแล้วทุกวันนี้น่ะ เอาหน่อไม้มาขายด้วยได้วันนี้น่ะ เออก็จะซ้อมอยู่ได้วันเดียวนี้นะจะซ้อมอยู่นี่ ยังไม่ได้ซ้อมสักทีเลย เรามาพอกันแล้วก็จะซ้อม
เอาหน่อไม้มาส่งพ่อบอก
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้มาแล้วนะคะ ไปทุกที่
ว่าบางขายอะไร
อันนี้เท่าไหร่คะ
แล้วค่อยคุยหลังไมค์
บางขายหน่อไม้บางขายหน่อไม้มา
จ้าอ๋อสั่งไว้ค่ะ
FC สั่งไปสิงคโปร์ ไปสิงคโปร์ผมได้น่ะสิงคโปร์
ค่ะแม่ดา
หน่อไม้ไปสิงคโปร์นะ
ขายอาบังบ่นี่
เดี๋ยวแกก็มาเอา
เพราะว่าหน่อไม้นี่ก็คืออาบัง
ไปไว้ใส่นี่
คุณแล้วผู้
FC มารับอยู่พี่บอก
เออคนมาเอาคนมาอยู่แถวนี้แล้ว
กำลังรูดล้ม
ถ้าส่งไปนะส่งไม่ได้มันเสีย
โดดร่มไปเลยบอกพ่อ
ติดกระเป๋า นึ่งมันใส่น้ำตาลทำจิ้มน้ำพริกกะปินะคะ
เวลาไปต้มใส่น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาล ใส่ใบยะนาง มันแถวสุพรรณเขาทำกันอร่อย นี่นะคะหน่อไม้นะคะ วางนี้นะคะ
มากินด้วยกันนะคะ มากินข้าวด้วยกัน น้องพ่อกินแล้วบ่ลูก
กินข้าวน้ำเดียว
กินข้าวน้ำเดียวเดี๋ยวบอสนาทีว่าอีกทีที่
กินข้าวน้ำเดียว
บ่ว่าผู้ไทยเป็นเหรอเนาะเออ
มาน้ำผู้ชายจกจก
กินข้าวน้ำเดียวกินข้าวน้ำเดียว
เพราะนะคะฟังแล้ว
อืม
วัดไปไต่เสือกบงดูผุน
บอโลล่วงล่วง
มันติดถึงน้ำมันจะแห้งแล้วน่ะ
ถ้าบอสไปไต่เราก็ได้ชดเด็ดเลยแหละ
มีร่วงดิ
ซอสเด็ดซอสเด็ด
อาบังอาบังขอทัวร์ถุงนึงเร็ว
เอาบางมองนะคะว่ะ มีแต่ถั่วดำพ่อบอกว่านะ <laughs> ถั่วขาวไม่มี
ที่บ้าน น้ำเราอยู่รถ
นี่รถ
นี่เอารถกลับมาน่ะ
ยืมรถเขานะพี่ไปเอา
ที่รถเอาไว้ไก่
เดี๋ยวเราก็จะไปดูนะคะทุกคน
จอดไกลให้
นี่นะคะโอ้อันนี้เขาเรียกว่าโกศลนะคะ
ไปนะแม่นะ
โกศลก็จะมีเหลืองมีแดงนะคะ เขียว
ได้นั่งหูรถเนาะหลานเจ้า
อันนี้ช้อนเงินช้อนทองนะคะ นี่ ช้อนเงินช้อนทอง
บิดไปรถเด้อ
ดูน้องพลอยไปไต่ละไปกินน้ำบอกไปใส่
จะลงสระแล้วทีนี้
เอาขี่รถไปใส่หันน่ะ โอ้ขี่รถไปกิน <laughs> ไปแล้วนะคะ น้องพลอยขึ้น
มาเลย
ไปหาเห็ดอยู่บ่ได้จังกึม
เห็นไม่มีแล้วแม่ หมดแล้วก็กองเลย
หมดแล้วบ่กกอกเขาว่า
หนูเบิ่งคลิปเจ้าเก็บเห็ดโป่งอยู่สวนยางจะอยู่ได้คือคักแท้
เออเท่าไร
เออ
ให้แม่นางตะหนุ่มหมดล่ะ
หนูเลยสะออนหนูเบิ่งนะ เป็นกองเอมานะได้มาเตซิเลอร์ได้มาใหม่บ่
มาเขาเอามาเฮอะ
บ่
มาเขาเอามาให้ มันก็ไปนอนกายหน้าใส่เห็ดเลยแล้ว <laughs> โอ้เดี๋ยวจังกึมเห็นคงนอนไม่หลับแน่เลย
นอนไม่หลับแล้วก็ดูอยู่นั่นแหละ
ว่านายโพธิจะไปส่งเก็บสวนยางมันขึ้นทุกวันนะ
มันหมดแล้ว
หมดแล้วเดี๋ยวนี้นะมันแห้งแล้ว
เบอร์แม่ปุ้ยเอาให้เขาแน่
เบอร์แม่ปุ้ย ขอเบอร์แม่ปุ้ยหน่อยค่ะ ท้องฟ้ากว้างขวางเนาะคักหลาย นี่ค่ะองค์ปู่ก็ป้าสวยเลยนะคะนี่มองไป นู่น สวยงามมากเลยค่ะ มองไปจากตรงนี้นะคะ สวย โอ้ อันนี้บ้านเมเดบ่
ค่ะ
โอ้ไปเบิ่งก่อนเด้อโพธิคอยฮอดยังมาท่านได้เบิ่งทัวได้ ว่าในฝันจะมีระเบียง โอ้เขาต่อเติมแบบนี้นี่เองเนาะค่ะ แม่ก็กำลังไม่ได้มองดูค่ะกำลังไปเบิ่งนะคะ FC เบิ่งก็คือดูนั่นแหละค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูนะคะ เขาก็จะต่อระเบียงออกมาด้านหน้าอีกนะคะ กว้างมากเลย ก็จะได้พื้นที่ใช้สอยนะคะ ไว้นั่งชมวิวนะคะ โอ้กว้างแท้ค่ะ ไปเบิ่งก่อน โอ้โหนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้เลยพอดีนะคะ มีห้องนี้ด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีระเบียงด้านหน้า นี่นะคะ โอ้สุดยอด ชมวิวนะคะ กลางคืนก็สวยงาม ช่างก็กำลังทำนะคะ ฝั่งนี้ก็มีเก้าอี้นะคะ นั่งเล่น ไปถึงไหนแล้วเนาะงานด้านข้างใน สวยมาก ตอนบ่ายก็จะร่มดีนะคะ ฝั่งนี้ โอ้บันไดขึ้นฝั่งนี้นี่เองนะคะ ขึ้นฝั่งนี้ได้ด้วย ฝั่งนี้ได้ด้วย โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนาะอันนี้ โอ้ เรียบร้อยนะคะ ใส่ประตูเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ยังไม่เสร็จเนาะค่ะ
ยังครับ
โอ
ทำความสะอาดแล้วก็ยาแนวอีก
้ อ๋อทำความสะอาดแล้วก็ยาแนวอีก โอ้โห สวยงามล้างนะคะ เช็ด แล้วก็ยาแนวอีกรอบนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ
มีแต่หมาเขามานอน
โอ้ มันเย็นค่ะ <laughs> มันเย็นมากเลย ก็รอนู่นนะคะ FC บ่ายสามนู่นนะคะ บ่ายสามนู่นถึงจะได้รำเนาะ แล้วก็แต่งตัวไว้แล้วค่ะ FC เนาะ นี่นะคะ ก็มากันหมดแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็รอนู่นละค่ะนะคะ รอป้านะคะ ประมาณสักบ่ายสามนะคะ ก็ว่าจะไปดูบ้านน็อกดาวน์ทางนู้นด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเลาะให้ทั่วเลย เพราะว่าไม่ได้มานานแล้วค่ะ ลมดีเหมือนกันนะคะ ที่นี่ก็ แต่ที่บ้านก็หนาวแรงนะคะ ตอน ค่ำๆหรือว่าเช้าๆก็จะหนาวเนาะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ